เอาละค่ะช่วงนี้ฝนตกบ่อยพี่บาวินก็ถือว่าเราต้องระมัดระวังในเรื่องของอุทกภัยน้ำท่วมนะโดยเฉพาะภาคใต้เราไปแลกกันที่จังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะซึ่งเป็นพื้นที่ที่เกิดน้ำท่วมอยู่บ่อยครั้งเพราะฉะนั้นแล้วค่ะชาวบ้านได้รับผลกระทบผันปรือแล้วก็หน่วยงานต่างๆเนี่ยเข้าไปมีการช่วยเหลือมีส่วนรวมผันปรือมั่งค่ะไปติดตามกันได้ในรายงานครั้งนี้ในช่วงของสร้างไทยไปด้วยกันค่ะ
ผม อืม อืม ครับ
สถานการณ์ภัยพิบัติทั้งอุทกภัย ภัยแล้ง หรือแม้แต่วาตภัย จังหวัดนครศรีธรรมราช เป็นจังหวัดที่ต้องเผชิญกับภัยพิบัติดังกล่าวทุกปี ดังนั้นเพื่อเป็นการป้องกันไม่ให้ประชาชนได้รับผลกระทบ หรือได้รับผลกระทบน้อยที่สุด ทางจังหวัดจึงเร่งบูรณาการทุกภาคส่วน ขับเคลื่อนการจัดการสาธารณภัยให้เป็นระบบ ครบวงจร ตามมาตรฐานสากล มุ่งเน้นการพัฒนาและต่อยอด การลดความเสี่ยงจากสาธารณภัย การทำงานเป็นระบบมีทิศทางเดียวกัน โดยแผนการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยแห่งชาติ พุทธศักราช 2558 ได้นำแนวคิดการลดความเสี่ยงจากสาธารณภัยมาใช้เป็นแนวทางในการทำงาน เพื่อนำไปสู่ความยั่งยืน และจากข้อมูลของกรมอุตุนิยมวิทยาพบว่า มีภัยธรรมชาติมากมายหลายประเภทที่เกิดขึ้นบ่อยครั้งในประเทศไทย ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน เช่น พายุฝนฟ้าคะนองหรือพายุฤดูร้อน คลื่นพายุซัดฝั่ง ดินโคลนถล่ม อุทกภัย ภัยแล้ง ไฟป่าและหมอกควันเป็นต้น จากปัจจัยดังกล่าว สำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดนครศรีธรรมราช ซึ่งเป็นหน่วยงานที่กำกับดูแลงานด้านสาธารณภัยโดยตรง จึงได้นำแผนปฏิบัติงาน โดยยึดแนวทางในระดับประเทศ โดยกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย มาประยุกต์ใช้ในพื้นที่ เพื่อให้ทุกภาคส่วนได้รู้เท่าทันความเสี่ยง รู้การรับมือสาธารณภัยได้อย่างปลอดภัย สำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดนครศรีธรรมราช ได้เน้นย้ำวางมาตรการสำหรับการจัดการเหตุการณ์ฉุกเฉิน การให้ความช่วยเหลือบรรเทาทุกข์ผู้ประสบภัย หรือการฟื้นฟูภายหลังจากเกิดภัย รวมถึงกำหนดนโยบายด้านความปลอดภัย ตลอดจนการสร้างระบบป้องกันเตือนภัย เพื่อเป็นหลักประกันในความมั่นคงของชีวิตและทรัพย์สินแก่พี่น้องประชาชน อย่างไรก็ตาม สาธารณภัยเป็นภัยที่สามารถเกิดขึ้นได้ตลอดเวลา การป้องกัน การเตรียมความพร้อม และการสร้างภูมิคุ้มกันในการเฝ้าระวังและรับมือกับสถานการณ์ภัยพิบัติต่างๆ เป็นสิ่งสำคัญ และเราต้องอยู่ร่วมกับธรรมชาติ และสร้างภูมิต้านทานให้ได้ ทีมข่าว NBT South รายงานจากจังหวัดนครศรีธรรมราช